หวัดดีครับพี่น้อง FC ทุกคน มาพบกับช่องบ่าวสิทธิ์ Channel เหมือนเดิมพี่น้อง มาวันนี้บ่าวสิทธิ์มากินข้าวแลแกงไร แกงของบ่าวสิทธิ์มาพี่น้องมา อาหารบ้านๆ พี่น้อง มา นี่ผัดไข่กับกะหล่ำปลีพี่น้อง ผัดไข่กะหล่ำปลี และนี่แกงส้มกุ้งย่าหนัดพี่น้อง แล้วก็มีน้ำชุบ น้ำชุบมีทำไมครับ มีผักเหนาะ ผักเหนาะของบ่าวสิทธิ์ก็มีตอ นี่ตอเอง ผักบุ้ง หัวหอม แต่ต้นหอม แล้วก็ลูกเขือเทียหลู แล้วก็นี่ยอดมัน อะไรว่ายอดอะไรนี่ ยอดเกลี้ยง แล้วก็ยอดมุ้ยพี่น้อง มากินกันเลยพี่น้อง ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมา พี่น้อง FC อยู่ในประเทศต่างประเทศที่รับชมอยู่ มาหาข้าวหาปลามากินกับบ่าวสิทธิ์พี่น้อง มา เดี๋ยวบ่าวสิทธิ์ตักแกงก่อน มา มาพี่น้องกินกันเลย เลยพี่น้อง หรอยแรงพี่น้อง น้ำชุบพี่น้อง ผัดไข่พี่น้อง ผัดไข่กับกะหล่ำปลี เข้าเลยพี่น้อง กินกับแกงส้ม เข้าอย่างแรงเลย เกลือ น้ำชุบมา ยอดเลย พี่น้องรับชมจังหวัดไหน คอมเมนต์มาคุยกันมั่งพี่น้อง ยอดไม้ป่านี่หอมนี่พี่น้อง หอมจุบ หอมอย่างแรง วันนี้ฝนตกชุบแล้วพี่น้อง บ้านใครฝนตกกันมั่งพี่น้อง ข้าวกันพี่น้องเออ แกงส้มกุ้งกับ <coughs> ผัดไข่กับกะหล่ำปลี มาพี่น้องเออ หาข้าวหาปลากินบ่าวสิทธิ์พี่น้อง เนี่ยกุ้งพี่น้อง ตัวๆ กุ้งตัวๆ พี่น้อง ได้เลยเนาะ ยอดเขียงนี่ถ้าว่าลวกก็หรอยพี่น้อง ยอดดิบก็หรอย ลวกดีก็กินดีพี่น้อง หรอย ยอดเขียงนี่ ยอดดิบกินดี มัน บางคนเรียกผักเมี่ยง บางคนเรียกยอดเขียงพี่น้อง บ่าวสิทธิ์เรียกยอดเขียง เอานะครับพี่น้อง ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวสิทธิ์กันนะพี่น้องนะ เพื่อเป็นกำลังใจในทำคลิปต่อๆ ไปพี่น้อง ขอให้พี่น้องมีความสุขทุกคนพี่น้องเอ้ย FC ทุกคนนะ ขอให้รวยๆ รวยๆ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจนพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวสิทธิ์อิ่มแล้วพี่น้อง แต่ว่าแลบ่าวสิทธิ์ได้มาฝากหล่าวคลิปหน้า ไปกินแค่ไหน ไปเที่ยวแค่ไหน ไปที่ไหน เดี๋ยวค่อยมาพี่น้องว่าชมกันหล่าวพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับพี่น้อง